อย่าใกล้กันเลยจะได้ไหม อย่าให้ใจมากกว่านี้ อย่าให้ฉันต้องรู้สึกดี กับคนที่ไม่ควรรักกัน อย่าใช้ความดีมาต่อรอง ไม่ต้องทำดีกับฉัน ไม่อยากให้ความผูกพัน อย่าให้ฉันต้องรักเธอเลย ยิ่งใกล้มากเท่าไร ก็ยิ่งต้องเจ็บเพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งเธอดีมากเท่าไร แพ้หัวใจตัวเองทุกทีที่เราอยู่ใกล้กัน ต้องแพ้บางตาคู่นั้นเพราะความอ่อนแอ ที่ฉันมี อย่ามาละลายใจฉัน ด้วยหัวใจที่แสนดี เพราะมันไม่มี วันไหนที่เธอเป็นของเรา กำแพงระหว่างเรา ต้องพังทลายได้ไหม เก็บความรักเธอคืนกลับไป อย่าวางไว้ที่หัวใจเลย ยิ่งใกล้มากเท่าไร ก็ยิ่งต้องเจ็บเพราะหัวใจมันหวั่นไหว ยิ่งเธอดีมากเท่าไร ยิ่งรู้สึกผิดเท่านั้น
คิมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่าเพลงเห็นเมื่อกี้แล้วก็มีเพลงคู่นะคะคือเพลง ขอเสียงให้กับสามีของบุ๊กหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะเมื่อกี้สามี สามีแห่งชาตินะเนี่ยรู้ป่ะ ก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันใช่ไหมครับ วันนี้เราก็มีเพลงสนุกๆอีกเพลงหนึ่งจะมามอบให้ทุกคนฟังด้วย แต่ต้องช่วยกันร้องดังๆโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ไปฟังกันดีกว่า ใครมีความสุขดูมือหน่อยเร็วขอดูมือหน่อยเร็วใช่ไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆบอกได้ไหมให้ฟังให้เธอได้นอนฝันดี
ใจฉันไหมแค่เธอ คิดถึงจริง ตลอดเวลาหรือเปล่า ๆแน่ใจได้เลย พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน นานนะ ในเช้านี้มันจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันอยากอยู่ตรงนี้ด้วยใจทุกวัน